วิ่ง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 เป็นแบบว่า long take หมดเลยนะวิ่ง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 ปึ๊บมันตื่นเต้นไงมันมีอารมณ์ร่วมว่าโอ้โหแม่งเหมือนเราได้เห็นเหตุการณ์แบบ real time อ่ะมันทำให้เราเหมือนแบบเหมือนเฝ้ามองดูครอบครัวนี้อยู่ตลอดเวลาเหมือนแบบเป็นคนที่อยู่ในรถนั้นด้วยอ่ะสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวความรู้สึกหลังดูในคราวนี้นะครับคือเรื่อง BEAST สัตว์ร้ายนะครับผมซึ่งเรื่องย่อคร่าวนะครับก็เกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งนะฮะที่เป็นคุณพ่อเนี่ยพาลูกสาวไปเที่ยวแอฟริกานะฮะกะว่าจะไปเจอเหล่าหมู่สัตว์ต่างๆเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นแต่กลับไปเจอสิงโตตัวใหญ่อันแสนดุร้ายจะเข้ามาขย้ำพวกเขาพ่อเนี่ยจึงต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะพาลูกๆกลับบ้านให้ได้แต่สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ยิ่งแย่ขึ้นแย่ขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายเนี่ยหนังจะจบลงอย่างไรก็ไปดูหนังกันเองได้เลยครับและหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับหนังเรื่องนี้นะครับจะใช้เทคนิคการถ่ายทำแบบ long take เยอะมากๆเลยนะครับตั้งแต่ตอนต้นเรื่องจนถึงท้ายเรื่องเลยนะซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกเนี่ย มีความรู้สึกว่าติดตามตัวละครพอตัวละครไปเจออะไรที่มันไม่คาดฝันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตกใจตื่นเต้นไปด้วยแต่ในทางเดียวกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไอการใช้เทคนิคนี้เนี่ยมันทำให้ timing ของในหนังเนี่ยมันดูเพี้ยนๆแปลกๆนะครับอ่ะผมจะขอยกตัวอย่างบางซีนแล้วกันนะครับอย่างเช่นซีนที่พ่อเนี่ยกำลังสู้กับสิงโตอยู่นะฮะแล้วลูกสาวคนนึงเนี่ยมันกำลังไปช่วยคนนึงอยู่ที่อยู่ห่างไกลมากเลยนะมันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับผมตัวพ่อเนี่ยมันก็สู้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 ซึ่งเวลาในหนังเนี่ยก็น่าจะผ่านไปประมาณห้านาทีได้แต่พอตัดมาที่ลูกสาวอีกทีนึงเนี่ยแม่งไปช่วยคนได้แหละคือ ทั้งๆที่ตรงนั้นมันไกลมากเลยนะแล้วก็เป็นป่าเป็นในที่ที่ลูกสาวแม่งไม่เคยไปแต่แบบแป๊บเดียวแม่งถึงแล้วอ่ะอ่ะถ้าจะบอกว่าตัวละครลูกสาวเป็นตัวละครที่เก่งอ่ะแต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยในช่วงเวลาแค่แบบแป๊บเดียวห้านาทีอ่ะมึงไปถึงได้ยังไงวะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม time skip วะมันมันเหมือนมันโดดอะหรือว่าอย่างบางซีนที่ครอบครัวเนี่ยมันขับรถหนีสิงโตมาได้แล้วนะไม่เห็นสิงโตวิ่งไล่ตามเลยแล้วก็ระยะทางเนี่ยห่างหลายไมล์เลยนะครับผมพอเวลาผ่านมาแล้วสักประมาณห้านาทีเนี่ยสิงโตแม่งวิ่งตามมาทันได้ยังไงก็ไม่รู้มันก็จะรู้สึกว่าอ้างอิงกับเวลาปัจจุบันเวลาแบบ real time อะไรเงี้ยแล้วถ้ามันมีอะไรโผล่มาที่มันไม่ได้อ้างอิงกับเวลาจริงๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดนิดหน่อยอ่ะถ้าผู้ฟังงงครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อให้ดูนะแล้วให้เทียบกันว่าคลิปไหนเนี่ยที่มันดูรู้สึกว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปไวกว่ากันนะ โธ่สิงโตกินเพื่อนฉันสิงโตกินเพื่อนฉันไปแล้วสิงโต ทำไมมันเป็นอย่างนี้สิงโตโธ่ โอ้โถอู้ ใช้อะไรจัดการมันดีนะ ใช้แส้โซ่กุญแจมือดีไหมโอ้โหทำยังไงดีเครียดแล้ว โถเอ๋ย เครียดแล้วโถเครียดแล้ว สิงโตทำเพื่อนฉันโอ้โห สิงโตทำเพื่อนฉัน สิงโต ซึ่งผมก็มองว่าการใช้การตัดต่อแบบ cut cut การใช้ dissolve สักนิดนึงเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเวลาเนี่ยมันข้ามไปเยอะไงแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยเขาเหมือนมีคอนเซ็ปต์ว่ากูอยากจะใช้ long take ตลอดเวลาแบบ ก็กูอยากจะใช้อะมันมีความดื้ออะ <laughs> เออแต่ก็อ่ะรวมๆก็สนุกกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะว่ามันเป็นประมาณไหนนะฮะซึ่ง หนังเรื่องนี้นะครับถ่ายออกมาได้สวยมากเกรดออกมาได้สวยมากก็คือ production เนี่ยระดับฮอลลีวูดเลย แล้วถึงแม้ว่าเขาจะถ่ายแบบ long take นะครับแต่โฟกัสเนี่ยเขาแทบจะไม่หลุดเลยนะเพราะผมสังเกตอยู่นะครับ ด้วยความแบบหนังแอคชั่นหนังแบบกล้องแบบไหวเยอะๆเนี่ยบางทีมันอาจจะมีหลุดโฟกัสได้แต่หนังเรื่องนี้แม่งแทบจะไม่มีหลุดโฟกัสเลยนะ โหแบบโคตรเซียนอะคนถ่ายเราได้เห็นสัตว์ต่างๆนานานี่ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะซึ่งก็น่าจะตัดจริงมั้ง <laughs> หรือว่า ซี จี วะ <laughs> แยกไม่ออกแล้วเดี๋ยวนี้ขนาดภาพเนี่ยมันก็จะประมาณ normal นะครับผมไม่ค่อยมีซีนไหนที่มันเป็นเหมือนกับว่า close up มากเท่าไหร่นะเนี่ยอ่าอะไรอย่างซีนเนี่ยมันวิ่ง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 เป็นแบบว่า long take หมดเลยนะวิ่ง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 ปึ๊บซึ่งอ่ะไอความ long take เนี่ยมันก็น่าสนใจตรงที่มันตื่นเต้นไงมันมีอารมณ์ร่วมว่าโอ้โหแม่งเหมือนเราได้เห็นเหตุการณ์แบบ real time อ่ะซึ่งตรงนี้มันก็เจ๋งดีนะครับผม ซึ่งเขาก็จะต้องวางแผนมันอยู่แล้วแหละว่าแบบตัวเอกวิ่งมาตรงนี้กล้องจะต้อง pan มาตรงนี้พอสิงโตกระแทกกระจกรถก็ต้องร่วงลงไปมันทำให้เราเหมือนแบบเป็นคนที่เหมือนเฝ้ามองดูครอบครัวนี้ตลอดเวลาเหมือนแบบเป็นคนที่อยู่ในรถนั้นด้วยอ่ะอ่ะและอย่างซีนนี้นะครับที่ครอบครัวเนี่ยจะต้องติดอยู่ในรถมันไม่มีใครมาช่วยอ่ะเพราะมืดแล้วแต่ก็ต้องลุ้นด้วยว่าแบบสิงโตแม่งจะโผล่มาเมื่อไหร่ว่าไอ้ความกดดันแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าหาได้ในหนังเรื่องนี้แทบจะตลอดเวลาเลยนะซึ่งถ้าใครชอบดูหนังที่จะต้องไปต่อสู้กับสัตว์ร้ายในสถานการณ์อึดอัดสถานการณ์ที่ไม่มีอาวุธที่จะไปต่อกรได้เนี่ยผมว่าหนังเรื่องนี้คุณจะต้องชอบแน่ๆครับและหนังเนี่ยก็ยังใส่เรื่องดราม่าในครอบครัวด้วยนะครับแต่ก็เป็น subplot เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันมากขึ้นเท่านั้นเองแต่เอาจริงๆดูหนังเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องการจะมาดูแอคชั่นอยู่แล้วนะอืมก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมและหนังเรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนไปที่เจ็ดคะแนนครับ ที่มีหักไปบางส่วนเนี่ยผมมองว่าไม่ว่าจะเรื่องสิงโตหรือว่าเรื่องครอบครัวเนี่ยผมว่ามันน่าจะขยี้ให้สุดได้กว่านี้นะแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้นานด้วยนะครับประมาณแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองก็เลยแบบหักลบกลบหนี้อะไรไปต่างๆก็เลยได้มาที่เจ็ดคะแนนนะครับผมและเพื่อนๆที่ฟังรีวิวนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับอยากไปดูหรือเปล่าหรือว่าไม่อยากไปดูแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับเย้